ถามเรื่องมรณภัย พระเจ้ามิลินตรัสถามว่าข้าแต่พระนาคเสนสมเด็จพระจอมศาสดาบรมศาสดาทรงตรัสไว้ว่า บุคคลทั้งปวงกลัวอาชญาบุคคลทั้งปวงกลัวความตายดังนี้และตรัสไว้อีกว่าพระอรหันต์ล่วงเสียซึ่งความกลัวทั้งปวงแล้วจึงขอถามว่าความกลัวอาชญาหรือความสะดุ้งมีอยู่แก่พระอรหันต์หรือ อีกอย่างหนึ่งพวกสัตว์นรกที่ถูกไฟไหม้อยู่เป็นนิจนั้นเมื่อจะพ้นจากนรกใหญ่อันมีเปลวไฟลุกอยู่เป็นนิจนั้น ยังจะกลัวความตายหรือข้าแต่พระนาคเสนถ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าบุคคลทั้งปวงสะดุ้งต่ออาชญากลัวต่อความตายนั้นถูกแล้วคำที่ว่าพระอรหันต์ล่วงความกลัวทั้งปวงแล้วก็ผิด ถ้าคำว่าพระอรหันต์ล่วงความกลัวทั้งปวงแล้วถูกคำว่าบุคคลทั้งปวงสะดุ้งต่ออาชญากลัวต่อความตายนั้นก็ผิดปัญหานี้ก็เป็นข้อลำบากโปรดแสดงให้สิ้นสงสัยด้วยเถิดพระคุณเจ้า พระนาคเสนตอบว่าขอถวายพระพรคำว่าบุคคลทั้งปวงสะดุ้งต่ออาชญากลัวต่อความตายนั้น ไม่ได้หมายถึงพระอรหันต์เพราะพระอรหันต์ได้ตัดต้นเหตุที่ทำให้เกิดความกลัวแล้ว บุคคลใดยังมีกิเลสอยู่ยังมีความเป็นตัวเป็นตนอย่างแรงกล้าอยู่ยันเองเอียนในสุขและทุกข์อยู่สมเด็จพระบรมครูหมายบุคคลนั้นจึงได้ตรัสว่าบุคคลทั้งหลายสะดุ้งกลัวต่ออาชญากลัวต่อความตาย พระอรหันต์ทั้งหลายได้ตัดคติทั้งปวงแล้วตัดเสียซึ่งปฏิสนธิไม่ได้เกิดในภพทั้งสามหักซี่โครงแห่งนายช่างคือตัณหาแล้วตัดเหตุแห่งภพทั้งปวงแล้วจัดสังขารกุศลอกุศลเสียสิ้นแล้วกำจัดอวิชชาไม่ให้มีพืชต่อไปแล้วเผากิเลสทั้งปวงแล้วไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งหลายแล้วเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่สะดุ้งต่อภัยทั้งปวง อุปมาอมาตย์ทั้งห้าขอถวายพระพรมหาบพิตรราชสมภาร ปานประดุจมหาอมาตย์ทั้งสี่ของพระองค์ที่รับพระราชทานยศศักดิ์ฐานันดรแล้วก็มี เมื่อมีกรณีเกิดขึ้นแล้วพระราชาก็ตรัสว่าคนทั้งปวงในแผ่นดินของเราจงทำพลีแก่เรามหาอมาตย์ทั้งสี่จงทำให้เรื่องนี้สำเร็จ อาตมาภาพขอถามว่าความสะดุ้งต่อภัยคือพลีจะมีแก่อมาตย์ทั้งสี่หรือ ไม่มีพระเจ้าข้าเพราะเหตุไรมหาบพิตร เพราะเหตุว่ามหาอมาตย์ทั้งสี่นั้นเป็นผู้ที่พระราชาทรงตั้งไว้ตำแหน่งสูงเป็นผู้ล่วงเสียซึ่งพลีแล้ว คำที่พระราชาตรัสสั่งว่าบุคคลทั้งปวงจงทำพลีนั้นหมายบุคคลเหล่าอื่นนอกจากมหาอมาตย์ทั้งสี่อย่างนี้แหละพระผู้เป็นเจ้า ขอถวายพระพรข้อที่ตรัสไว้ว่าบุคคลทั้งปวงสะดุ้งต่ออัธยากลัวต่อความตายนั้น สมเด็จพระกวันก็ไม่ได้ตรัสหมายถึงพระอรหันต์เพราะพระอรหันต์ได้ตัดเหตุที่สะดุ้งกลัวต่อเสียหมดแล้ว หมายเฉพาะผู้ยังมีกิเลสเท่านั้นข้าแต่สมพระนาคเสนคำว่าทั้งปวงนี้จะเป็นคำมีเศษหาไม่ได้ เป็นคำไม่มีเศษโดยแท้ขอพระผู้เป็นเจ้าจงชี้แจงเหตุการณ์ข้อนี้ให้โยมฟัง อุปมาดังนายบ้านข้าแต่มาแต่มหาราชะ เปรียบประดุจดังนายบ้านสั่งให้ลูกบ้านกันว่าพวกเจ้าอยู่ในที่นี้เรา ของเราทั้งสิ้นจงมาประชุมกันในสำนักของเราผู้รับสั่งก็ไปยืนประกาศให้ท่ามกลางขึ้นด้วยเสียงอันดังถึงสามครั้งว่า ชาวบ้านทั้งหลายจงรีบมาประชุมกันในสำนักของชาวบ้าน ลำดับนั้นชาวบ้านก็รีบไปประชุมกันผู้รับสั่งนั้นก็บอกเจ้าบ้านว่าชาวบ้านทั้งปวงมาประชุมกันแล้วสิ่งใดที่ควรทำขอจงทำสิ่งนั้นเถิด เป็นอันว่านายบ้านผู้นั้นจะให้ลูกบ้านเท่าที่เห็นปรากฏมาประชุมกันหรือสั่งลูกบ้านทั้งหมด ลูกบ้านที่รับคำแล้วก็ไม่ได้มาประชุมหมดแต่นายบ้านก็รับว่าลูกบ้านมาประชุมพร้อมกันหมด ความจริงที่ไม่ได้มาประชุมกันก็มีอีกเป็นอันมากคือสตรีบุรุษทาสีทาสลูกจ้างคนตาบอดคนมีครรภ์แพะแกะช้างสุนัขโคแม่โคนม แต่พวกนั้นก็ไม่ได้นับเข้าในพวกที่ไม่ได้มาประชุมฉันใดบุคคลเหล่าใดยังมีกิเลสอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงหมายบุคคลนั้นจึงตรัสว่าบุคคลทั้งปวงสะดุ้งต่ออัธยาทั้งนั้น ขอถวายพระพรถ้อยคำมีเศษก็มีความหมายมีเศษก็มีถ้อยคำไม่ความธรรมมีเศษส่วนตามความหมายไม่มีเศษถ้อยคำไม่มีเศษ ความหมายมีเศษก็มีถ้อยคำไม่มีเศษความหมายไม่มีเศษก็มีเพราะฉะนั้น จึงควรพิจารณาความหมายควรทราบความหมายโดยอนุโลมกันหนึ่ง มีความหมายยิ่งไปกว่าเหตุหนึ่งความหมายเกี่ยวกับจะต้องอาจารย์หนึ่งมีความหมายที่จะต้องอธิบายออกไปหนึ่ง เมื่อเข้าใจความอย่างนี้จึงจะเป็นอันวินิจฉัยตัดสินปัญหานั้นได้ดีขอถวายพระพร สัตว์นรกยังกลัวตายหรือ ข้าแต่พระนาคเสนข้อนี้จงยกไว้ยอมรับว่าคือจงยกพระอรหันต์ทั้งหลายเสียให้สะดุ้งแต่ต่อสัตว์นอกนี้โยมจะขอถามว่าพวกสัตว์นรกที่ได้รับทุกขเวทนาเผ็ดร้อนแข็งกล้ามีร่างกายทั้งสิ้นถูกไฟเผาเล่าร้อนหวั่นไหวอยู่ด้วยไฟมีหน้าเต็มด้วยน้ำตาที่ร้องไห้ลำพัน คำควร ถูกทุกข์เผ็ดร้อนกล้าแข็งครอบงำแล้วอย่างเหลือเกินไม่มีที่ต้านทานไม่มีที่พึ่ง ไม่มีเวลาสั่งทุกโศกมีแต่จะได้รับทุกเวทนาไปท่าเดียว มีแต่จะได้รับทุกโศกไปอย่างเดียวถูกไฟเผาผลาญอย่างไร้กาจมีเสียงร้องน่าสะพรึงกลัวมีเปลวไฟหกอย่างห้อมล้อม ไม่ว่างจากเปลวไฟอันแผ่ไปตลอดร้อยโยชน์เมื่อจะตายไปจากนรกใหญ่อันเผ็ดร้อนอย่างนั้นยังจะกลัวตายอยู่หรือพระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนชี้แจงว่าขอถวายพระพร ยังกลัวต่อตายอยู่ข้าแต่พระนาคเสนนรกมีแต่ทุกขเวทนาอย่างเดียวไม่ใช่หรือเหตุไรพวกสัตว์นรกได้เสวยทุกขเวทนาอย่างเดียวเมื่อจะตายจึงยังต้องกลัวตายอยู่สัตว์นรกเหล่านั้นยังยินดีในนรกหรือ ขอถวายพระพรสัตว์นรกเหล่านั้นไม่ยินดีในการอยู่ในนรกเลย มีแต่อยากจะพ้นไปนรกแต่ที่กลัวตายเพราะเป็นอุณอานุภาพแห่งความตาย ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าคำที่ว่าสัตว์นรกพ้นจากนรกแล้วแต่ยังกลัวตายนั้นโยมไม่เชื่อเพราะผู้ที่อยากพ้นทุกข์จะกลัวอย่างไรสัตว์ทั้งหลายได้สิ่งใดปรารถนาน่าร่าเริงดีใจเพราะฉะนั้นขอจงให้โยมเข้าใจความข้อนี้ด้วยเถิด ขอถวายพระพรอันความตายย่อมเป็นเหตุให้เกิดความสะดุ้งแก่สัตว์ทั้งหลายที่ยังไม่เห็นสัจจะพวกที่ยังไม่เห็นสัจจะคือความจริงย่อมสะดุ้งย่อมสะพรึงกลัวผู้ใดกลัวงูเห่าดำผู้นั้นก็กลัวตายผู้ใดกลัวผู้นั้นก็ชื่อว่ากลัวงูเห่าดำ ผู้ใดกลัวช้างสิงสิงโตเสือโคร่งหมีหมาในกระบือกระบือบอดบ้านโจรไฟฟ้าตอหนามยักษ์ผีเสื้อน้ำผู้นั้นก็จะ กลัวความตายความตายมีเดชแรงกล้าพวกที่มีกิเลสจึงกลัวตายพวกสัตว์นรกอยากพ้นจากนรกก็จริงแต่ก็ยังไม่ตายอุปมาบุรุษผู้เป็นผี ถวายพระพรเหมือนอย่างว่า บุรุษคนหนึ่งเป็นฝีทนทุกขเวทนาอยากจะหมดทุกข์ให้พ้นหาหมอผ่าตัดเมื่อหมอผ่าตัดออกมาก็วางเครื่องมือไว้แล้วลับมีดให้คม เผาชื่อเหล็กให้แดงบดยากำจัดไว้เวลาหมอทำอย่างนั้นอยู่คนที่เป็นฝีจะสะดุ้งกลัวต่อการกระทำของหมอนั้นหรือไม่ สะดุ้งกลัวพระเจ้าค่ะ ขอถวายพระพรผู้อยากจะหายโรคสะดุ้งกลัวต่อวิธีการรักษาอยู่ชั้นใดพวกสัตว์นรกก็ยังสะดุ้งกลัวต่อความตายฉันนั้นอุปมาบุรุษผู้มีความผิด อีกอย่างหนึ่งบุรุษที่มีความผิดต่อเจ้านายถูกใส่โซ่ตรวนขังไว้ในที่คุมขัง ได้รับทุกข์ลำบากอยากจะพ้นจากความลำบากนั้น เจ้านายจึงให้เรียกเข้ามาเพื่อจะปล่อยเขาไปบุรุษนั้นมีความผิดไม่รู้ประสงค์ของเจ้านายเมื่อจะไปเข้าถึงเจ้านายจะสะดุ้งกลัวไหมสะดุ้งกลัวพระเจ้าข้าขอถวายพระพรความกลัวนายย่อมมีแก่บุรุษผู้มีความผิดฉะนั้นพวกสัตว์นรกก็กลัวความตายทั้งนั้น ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอพระผู้เป็นเจ้าจงแสดงเหตุที่ทำให้โยมเข้าใจยิ่งไปกว่านี้อีก อุปมาเหมือนผู้ถูกงูพิษกัดขอถวายพระพรเปรียบเหมือนกับบุรุษถูกงูพิษกัดล้มกลิ้งอยู่มีบุรุษอื่นหนึ่งเรียกงูพิษนั้นกลับไปด้วยอำนาจของมนต์ ให้มาดูดพิษเอาไปบุรุษผู้ถูกงูกัดนั้นจะกลัวหรือไม่กลัวพระผู้เป็นเจ้าความกลัวย่อมมีแก่บุรุษถูกงูกัดนั้นผู้กำลังหายจากงูพิษฉันใดถึงพวกสัตว์นรกอยากจะพ้นจากนรกก็ยังกลัวความตายอยู่ฉะนั้นความตายเป็นของที่ไม่ควรไม่ต้องการไม่รักไม่พอใจของสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพวกสัตว์นรกจึงกลัวตายขอถวายพระพรถูกแล้วพระนาคเสนโยมยินดีรับว่าถูกต้อง